สีดำออกก่อน ดำครับแดง เร็ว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  แดงเชียร์แดงเฮาเชียร์แดงสารคาม สารคาม สีดำบ่แม่นบ่แดงสารคาม เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ใครจะชิงเข้ามาครับ ตอนนี้ใครจะชิงเข้ามา โอ้โห ไปแล้วครับ เห็นนาแล้วตะกูไปนิ่มๆครับ ผมว่ารอบแรกจะต้องไปเติมกว่านี้นะครับ ยังช้าอยู่ครับ ช่างว่านะครับ ต้องเติมมากกว่านี้ครับช่างวาดครับช่างวาดต้องเติมมากกว่านี้ครับช่างวาดนี่ยอมดูกันแล้วกันครับไม่ยอมอยู่แล้ว ทีล่านี่ไม่ยอมอยู่แล้วครับช่างวาดครับดูช่างวาดจะตามไปดูครับ ดูช่างวาดจะบินครับดูช่างวาดจะบินครับเอ็นอาก็เอ็นอาเถอะ เอ็นอาเอ็นอาเถอะครับ ไม่เคยนะครับเอ็นอาเอ็นอาในสกูนี้ จอมเก่าทุกสนามแล้วนะครับเจอกับช่างวาดครับ จากสารคาม เอาละครับช่างวาดไต่ไปเรื่อยๆครับรอสวนครับช่างวาดรอสวน เครื่อง 1.9 ดีแม็กกับ 4JJ ที่สูงกันครับ ที่สูงเหมือนกันนะครับเอาละ มาครับ ไล่มาแล้วช่างวาดอยู่เลนใน ช่างวาดอยู่เลนในน่าจะได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบด้วยนะครับช่างวาดมาแล้วครับ เอ็นอาร์นสกุลนี้ก็ถือว่าขับแทน มาแล้วครับมาแล้วช่างวาดเติมกว่านี้นะครับ ไม่ทันแล้วช่างวาด โอ้โห เห็นนานอกสกุลจะมาสะดุด ผมว่าจะต้องมาสะดุดตรงที่ ก่อนเข้าจุดฟินิชนะครับ มาแล้ว โอ้โห เห็นนานอกสกูครับ สะดุดแน่นอน ไปแล้วครับ สุรินทร์กับกาฬสินธุ์ครับ สุรินทร์กับกาฬสินธุ์ครับ LM 106ครับ จากกาฬสินธุ์คันที่สีมีไฟแวบๆมาจากสุรินทร์ครับ โอ้ขับดีไว้ ช่างคมจากสุรินทร์ครับถือว่ามาช่วยงานบุญกันครับเมื่อก่อนช่าง โอ้โห ช่างคมสุรินทร์นี่ก็ถือว่าขับดีเหมือนกันครับ รถที่มาขับแบบนี้ครับ LM 106ก็ไม่ยอมครับจากกาฬสินธุ์เหมือนกันกาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์ออฟโรด โอ้ช่างคมนี้ก็เป็นจิตอาสาด้วยนะครับ หน่วยกู้ชีพกู้ภัยด้วย ตอนนี้ก็เหลือแต่ 74 คันเดียวครับ 44 ครับเจ็ดชนะแล้วครับ เหลือคันเดียวครับ 74 KG ครับ จะเป็น QB 32ครับ เครื่องของ หนึ่งชมทวีช้างป่ารวมใจเป็นเครื่อง 4JJ 3000ครับแม่เสียพิชาก็ถือว่าขับดี ขับดีเหมือนกันนะครับมาเรื่อยๆไม่ยอมเหมือนกันครับ แต่ก็ว่าเรื่องความสดนี่ต้องเป็นของหนึ่งชมทวี ความเก่านี่ต้องมาปรับให้กับของเสียพิชาครับ ไปแล้วครับ หนึ่งโชคทวีใช้เครื่องของ 4JJ เสียปีชาใช้เครื่องของ QB 32ครับนิสสันเทอร์โบ ระบบแอร์ล็อกหน้าหลังทั้งคู่ แม่เจ้าของลานทองเจอกับเศรษฐีจากสปป.ลาวครับ น้องลา ไหลคอต่อไปครับ เข้าความเฟิร์มเลยครับไหลคอ ทีมงานจากกองอำนวยการครับส่งรายชื่อไหลคอพี่ชอด้วยใครอยู่กับมา นะครับตอนนี้มาครับหนึ่งโชคทวีช้างป่า หลบใจรถครับ เข้ามาก่อนครับเข้ามากดเวลาก่อน เสียปีชาก็เดินเกมมาเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับเสียจอมครับ นี่นะครับเสียจอมครับ เจ้าพ่อผู้รับเหมาจากจังหวัดหนองบัวลำพู เอาแล้วครับกับนภัสนะครับ จับไปรุ่นลงตูดต้องไล่แล้วครับตอนนี้จะไล่ทันหรือไม่ ทันหรือไม่ครับ จอมขับไปสบายสบายเลย เสียจอมนะครับคันที่สาม เจอกับนภัสจับไปรุ่นลงตูดจากเมืองหลวงครับนนทบุรี จอมวนขวา เสียจอมวนขวามาเรื่อยๆครับ ยังคุมเกมอยู่ครับเสียจอมยังคุมเกมอยู่ครับ เสียจอมยังคุมเกมเรื่อยๆแต่ไล่มาติดๆนะครับแค่เนินเดียว มีโอกาสนะครับเสียจอมครับ อย่างนี้มีโอกาสพลาดพันเลยครับ มานะครับ จับไปรุ่นลงตัวครับไม่สนครับตอนนี้ครับ
อ้าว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 
เอาละ มาแล้วครับเสียจอมขึ้นเนิน จำไล่มาติดๆครับจำอยู่เลนในด้วยครับตอนนี้จำอยู่เลนในด้วยครับจำอาจจะได้เปรียบนิดหน่อยครับ โอ้ย จอมจะต้องมากระชากตรงนี้หน่อยนึงครับจอมจะต้องมาเสียจังหวะตรงนี้หน่อยนึงครับ ไม่เสียครับช่วงยาวกว่า ปีกนกน่าจะมีปัญหานะครับในสนามอาจจะต้องดูการปรับแท็กไหม นะครับรุ่นต่อไปเป็นรุ่นปีกนกนะครับอาจจะมีปัญหาไหมนะครับนายสนามพี่หมู ดร.จิรพันธ์แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องลองดูด้วยนะครับ เพราะว่ารถมันเตี้ย หรือยังไงครับ ตอนนี้ก็จับ กินเวลาแล้วครับ ตอนนี้กินเวลา
คุณไปนั่งกันยี่รีบ รับเอาพ่อเนี่ยละแม่รับเอาพ่อ เดี๋ยวเพื่อเขามาส่งของสิได้กลับไปเอา ดูเราลงมา